ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย 100% มีเกม ROV กาลินชา เปสและเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
และคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนผู้เล่นมือใหม่ที่กำลังมองหาแต้มกิจกรรมใหม่นั่นเองนะผู้ชม ใครที่อยากได้ยูเซนาซาโซคาเตสหรือว่าจะเป็นสัปดาห์แรกเป็นพวกเปเล่อะไรแบบนี้นะครับวิธีหาแต้มหายังไง แล้วต้องขยันเล่นไหมคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมคนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามสำหรับผู้เล่นเข้ามารับชม ผมเป็นมือใหม่ฝาก Subscribe นะหรือว่าติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปกันเลยนะครับไม่ต้องเติมนะขยันเล่นก็พอนะครับเงื่อนไขของผมก็มีแค่หนึ่งต้องขยันเล่นต้องมีเวลาเล่นแค่นั้นเองนะแค่นั้นก็คุณผู้ชม ก็ได้แต้มที่จะได้พวก UC top top rank การใช้เราอยากใช้บ้างเราก็ได้ไปฟรีขอแค่เราขยันนะ อันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นในกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นภารกิจรายวันครับคุณผู้ชมเล่นทำตามเงื่อนไขอะไรต่างๆมันจะเป็นกล่องของขวัญมานะคุณผู้ชมก็จะได้รับ ชิ้นส่วนแต้มกิจใหม่อีก10ชิ้นส่วนต่อวันนะครับ แล้วก็อันดับที่2นะหามาจากใน Star Pass นั่นเองนะเนี่ย จะมี20นะ เป็น30 30 30นะคุณผู้ชม40 50 พาร์ทสลับสายล่าง ที่เป็นสายฟรีไม่ได้เติมนะครับจะได้ด้านล่างอยู่ที่50แต้มนะค่อนข้างที่เยอะเลยนะคุณผู้ชม ได้ตรงนี้ส่งของตรงนี้แล้วนะ50แต้มนะคุณผู้ชมมีอะไรนะ มีอะไรมีนักเตะที่ไม่ได้ใช้ก็มาแลกเป็นโทเค็นต่อเวลาพิเศษกันได้นะคุณผู้ชม แลกมันไปเลยนะถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้มีนักเตะเศษหลงเหลือก็มาย่อยให้หมดนะ นักเตะเอามาย่อยเสร็จก็กดเข้าไปตรงที่ว่าต่อเวลาพิเศษนะ นี่ก็จะเป็นส่วนของตรงนี้เลยคุณผู้ชม ผมก็แนะนำนะให้เปิด 10,000 แต้มนะ 10,000 แต้มไปก่อน เพราะว่าแต้มน่ะมันเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสได้ชัวร์ๆอยู่แล้วไงแต้มอันนี้ก็อยู่แล้วแต่ดวงคุณผู้ชมแล้วกันนะ rate เปอร์เซ็นต์มันก็จะบอกอยู่แล้วเนี่ยพวก50 ชิ้นส่วนนะมี 15% อะไรประมาณเนี้ย ถ้าได้ชิ้นส่วนผมแนะนำให้เอาชิ้นส่วนดีกว่านะครับชิ้นส่วนมันเอาไปแลกกิจใหม่ได้นะ ต่ำๆสุดนะที่ผมเปิดมาผมได้แค่200ถือว่าต่ำสุดแล้วนะ คุณผู้ชมถ้ามีดวงนะดวงดีก็อาจจะได้300แต้มไปฟรีๆ ก็ถือว่าได้แต้มนะถ้าย่อยนักเตะแล้วได้แต้มเยอะขนาดนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆส่วน50ส่วน 5,000 3 ครั้งเป็น 15,000 ผมก็ได้เปิดไปแล้วนะครับ ซึ่งผมได้100แต้มแม่งโคตรดวงดีเลยนะ คือดวงดีมากๆได้100แต้มขั้น สูงสุดมันอยู่ที่150แล้ว1แต้มเนี่ยอย่าลืมนะผู้ชมมันแค่ 1% เองอะ คือมันน้อยมากๆเลยนะที่โอกาสที่จะได้100แต้มนะต้องอยู่ที่ดวงนะอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะถ้าเปิดได้มา109ผมก็แนะนำนะ ใช้ก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมและกันนะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นสายฟรีที่ อยากจะเล่นใจมันรักอยากได้กิจใหม่อยากได้ยูเซพวกนาซาอะไรแบบเงี้ยอยากหาแต้มให้ได้เยอะที่สุดผมก็เชียร์เก็บแต้มนะครับเก็บแต้มนะตรงนี้ไม่ต้องเปิดมันนะคุณผู้ชม ตรงนี้ไม่ต้องเปิดมันมันเป็นนักเตะล้วนนะครับนี่ตามกิจนี้เลยเป็นกิจพีซบีด นะครับไม่ต้องไปเปิดมันผมแนะนำก็เปิด2อย่างนี้นะครับนี่10,000แต้มแล้วก็ 5,000 นะถ้ามีแต้มถึง 15,000 ก็เปิดไปเลย3ครั้งก็จบนะหรือถ้ามี10,000แต้มแต่ไม่พอลังเลอยู่ก็แนะนำให้เปิด10,000แต้มนะชัวร์ๆมันเปอร์เซ็นต์ rate มันเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เข้าในกิจ Aqua Inferno นะครับ กิจ Aqua Inferno เข้ามาเสร็จแล้ว คุณผู้ชมจะสังเกตภารกิจประจำสัปดาห์ อันนี้ก็ ทำตามเงื่อนไขมาเลยนะคุณผู้ชมเล่นเล่นทำ quest แต่ละวัน มาร์คเชสัปดาห์ละ2ตัวนะ แล้วก็เล่นนี่ก็จะได้ตรงนี้อีก20ชิ้นส่วนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ต่อในสัปดาห์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะ หน้าเมลัก ต่อไปเป็นผู้เชี่ยวชาญทักษะก็อย่าลืมมาเล่น quest อะไรพวกนี้ คุณผู้ชมนะยิ่ง เก็บดาวจากไอ เกม skill ไว้ตรงเนี้ยเนี่ยถ้ายิ่ง แนะนำนะถ้าเล่นไปได้ก็แนะนำให้เก็บ3ดาว ทุก5เกม skill นะครับเพราะว่าจะได้ดาวเยอะมากๆนะครับ ก็เล่นตามนี้เลยนะครับการดูดาวก็มีดูตรงนี้เลยการสะสมดาวอยู่ที่เท่าไหร่นะ อันแรกก็ได้15นะครับ อันต่อไปเป็น180ดาวเนี่ย ได้ชิ้นส่วน อยู่ที่30เลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคุณผู้ชมเท่ากับว่าคุณผู้ชมได้จากตรงนี้45ชิ้นส่วน นะเท่ากับว่าได้45ชิ้นส่วน ต่อไปมาจากตรงที่รางวัลอีก รางวัลก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าคุณผู้ชมขยันเล่นกิจคุณผู้ชมจะได้โทเค็น AQUA ตรงนี้มาครับแนะนำก็มาเปิดเปิดเปิดอย่าลืมระบายสีด้วยนะครับคุณผู้ชม เล่นแรกๆเนี่ยยังไม่ระบายก็ให้แนะนำระบายระบายเป็นธงชาติระบายเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะระบายนะอย่าลืมมาเปิดเปิดเสร็จ คุณผู้ชมจะได้เป็นคูปองนะครับหรือเป็นบัตรกำนัลแบบนี้นะ มาเดินในกระดานเส้นทางสู่กล่องของขวัญ ใครจะเดินตรงก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยถ้าเดินตรงยาวๆอย่างนี้ไม่ต้องแวะแบบผมก็ได้คุณผู้ชมจะมีโอกาสได้มาลดินี่กับซานเนติฟรีๆไปเลยนะยิ่งถ้าเดินตรงยิ่งจะได้ไวอย่างที่ผมบอกนะ ผมไม่รีบอยู่แล้วผมก็เลยที่จะ เดินเฉียงเดินเอียงบ้างเพราะว่าหนึ่งคือผมเอาแต้ม เอามาร์คเช แล้วก็ได้ลุ้นนักเตะด้วยเผื่อไปย่อยแต้มได้อีกนะอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะวิธีหาแต้มที่เร็วที่สุดสำหรับผมก็คือผมจะไม่เดินตรงผมจะแวะเลี้ยวก็คือถ้ามัน walk มาเป็นกิจใหม่เงี้ย คุณผู้ชมก็สามารถเอาตัวนั้นอะเป็นแลกไปย่อยทิ้งนะแล้วก็จะได้แต้มตรงนี้10แต้มนะครับ อย่างเช่นแพ็ค AQUA ก็เหมือนกันนะครับอันนี้คือการันตีนักเตะ AQUA นะลุ้นว่าจะ walk หรือเปล่าถ้า walk ก็ได้ลุ้นนะถ้าไม่ walk ก็ค่อยว่ากันนะครับ นี่ ผมเดินไปแล้วก็มาร์คเชอย่างที่ผมบอก ประมาณนี้คุณผู้ชม นี่เลยนะอันนี้ก็ได้ลุ้นมากเลยว่ามันรวมสัปดาห์หนึ่งกับสัปดาห์2รวมกันนะ ได้ลุ้นนะหรือว่าได้ลุ้นอยู่ ในหน้าต่างของแกลเลอรี่อย่างที่ผมบอกได้มาก็มาแลกนะ แลกแต้มให้หมด แลกไปคุณผู้ชมเนี่ย ใจมันรักยูเซก็เอานะใจผมก็รักนะเดี๋ยวผมจะแลกอยู่แล้ว เนี่ยอีก100แต้มผมก็ได้แล้วนะยูเซ เอามาเล่นหน่อยเสริมทีมมีนีแม่งเทพจัดเลยนะตัวเนี้ย แล้วก็ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดแพ็คในร้านค้า เฉพาะกิจกรรม ใหม่นะครับคุณผู้ชมเฉพาะกิจใหม่นะ แนะนำถ้ามีเพชรอย่างที่ผมบอกนะใครมีลีกนะขยันเล่นเรื่อยๆขยันเล่นเรื่อยๆคุณผู้ชมก็จะได้เพชรแล้วแต่ลีกว่าลีก ในคนเราเนี่ยขยันเล่นไหมถ้าขยันเล่นมันจะอยู่ top ก็จะได้เพชร 9,000 กว่าเพชรหมื่นเพชรอะไรก็ว่าไปนะครับเล่นเสร็จเอาเพชรเสร็จอะไรทุกอย่างเสร็จ มาเปิดนะครับ มาเปิด 3,000 เพชรตรงนี้เลยลุ้น104ถึง109นะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ผู้ชมนะว่าจะเปิด ขายได้ 7,500 เพชรไหม 7,500 เพชรหรือว่าจะเปิดชุดรวมไม่จำกัด B แต่เรทจะต่ำหน่อยนิดนึงนะ102ถึง109อันนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ผู้ชมนะเลือกทางในเส้นทางของตัวเองแล้วกัน ถ้าคุณผู้ชมมีเงิน M อย่างผมเนี่ยมี 30M อะไรก็ว่าไปสายฟรีแบบเปิดได้ตัวดีขายได้หรือว่าตุนเอาไว้จากกิจก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกิจก่อนๆล่วงหน้านะครับ ก็สามารถมาเปิดแพ็คนี้ได้นะ แพ็ค101บวกนะแล้วแต่คุณผู้ชมนะถ้าเปิดแพ็คนี้มันจะเอาไปย่อยเป็นนักเตะได้ หรือว่าถ้ามี 80M นะก็เปิด ตรงนี้นะ104บวกขึ้นนะ ช่องทางการแลกเปลี่ยนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่การหาแต้มให้ได้มากที่สุดนะถ้าอยู่ที่ว่าดวงผู้ชมมันออกมาตัวพวก OVR สูงๆเนี่ยแนะนำขึ้น107ขึ้นก็โหเป็น100แต้มแล้ว106ขึ้นก็ ไม่เกินกว่านี้ สำหรับผมนะ ให้ได้แต้มเร็วก็อยู่ที่ดวงผู้ชมด้วยแหละต่อไปนะครับน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วล่ะผมคิดว่านะก็คือเป็นใน rank นะดวลต่อตัว Head to Head VSA หรือว่า Manager อะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชม ก็ถ้าคุณผู้ชมเล่นอย่างเงี้ยยังไม่ถึงโหมด rank ล้านแชมเปี้ยนนะ ทุกๆ rank เนี่ยมันจะให้ นักเตะกิจใหม่เป็น Aqua Inferno นะครับ ผมก็แนะนำนะถ้าเปิดได้ตัวขายไม่ได้ก็ไปย่อยถ้าเปิดขายได้ก็ไปขายนะครับเพราะว่ายังไงคุณผู้ชมเล่นก็มันมีอยู่แล้วคุณผู้ชม เงื่อนไขมันอะ เป็นรางวัล tactic rank นะครับนี่ประมาณนี้เลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าขึ้น rank สูงเนี่ยก็จะได้ นักเตะ104 109ขายได้104 109ขายไม่ได้อย่างเงี้ยแนะนำให้ขยันเล่นตรงนี้ด้วยนะก็จะได้มากด้วยดูดิ ถือว่า rate ให้มาเยอะอยู่นะคุณผู้ชมทำไปเล่นนะอยู่ที่ดวงแล้ว ประมาณนี้คุณผู้ชมนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ rank นะก็เป็นวิธีการหาแต้มให้ได้เยอะเหมือนกัน เท่าที่ผมเล่นมาหลักๆผมก็มีประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมที่ผมหาแต้ม และข้อสุดท้ายนะที่ผมอยากจะมาบอกว่า คุณผู้ชมอย่าลืมไปรับตรงไฮไลท์ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม มันแจกฟรีนะครับอีก9วันนู่นคุณผู้ชมจะได้ซิโก้นะ จะเอาไปย่อยแลกแต้มหรือว่าจะเล่นก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมวิธีในการหาแต้มยังไงให้ได้เร็วที่สุดสำหรับสายฟรีไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มีประมาณนี้เลยคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคุณผู้ชมประมาณนี้คุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Jack it up.